ที่สิบเอ็ด บท สวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาปุชนียานังเอตมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสาวโสจะปเปจักตันปุญญาตาอันตสัมมาปณิทิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุงสันจันจาสิปัญจะวินโยจะสุขิขิโตสุภาษิตาใจวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปฐานังอุปทารัสสังฆโหอนากูราจักมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยันจะ ยาตากานันจะจะสังฆโหอนาวชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสกัญชาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกาธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธามะปราชิตาสัพ พั สัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังยินจิวิตังอิทวะอุราวาสเกสุวายังรัตนปริตังนะโมสมังอธิตตถาเกตนะอิทัมปิพุทเตรัตนปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคาอมตังปริตังยะถกาจาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโตปริณยีสุจิงสมาธิมนันตาริกันจะมหุสมาธินาเตนะสมโนนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนปริตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตถวสตังปสัทธาจันตาริ เอตานิยุคานิโหติตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมปารานิอิทัมปิสังเฆรัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธัมเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิคันหารตามุนานิพุติงทุชมนะอิทัมปิสังเฆรัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนาปุรณังนวังนัตถิสภวังวิตา จิตตายติเกภวิเตงเกขีนาพีชาวิรุหิฉันทานิพันติทีรายสาญมติโตอิทัมปิสังเฆรัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สามบทสวดธรรมบทสหัสวะอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอันตทัตตัสสะโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสหภูมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสาชันตุโนบทที่สี่บทสวดเกปุตตรสุภาสิตามิทังเตนะภควันตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเพนะมาปรัมปยมาอิติกริยมาปิตกาสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานะ ยะคะเหนะมาอากาปริวารตะเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยมาสัพพะรูปตยมาสัมมโนโนคารุยถาตุเมเหอันตนาวะชเดยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวินยูคณหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาอหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปะชะเหเหยยาถายะถาตุมเหอันตนาวะชเนยยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวินยูปัสสัทธาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชะวิเหรายถาติ บทที่ ยี่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปะมายุงชลุปนิตัสสานะสันติตานาเอตังมะยัง มรเนเปคามโนปุญญานิเกริยารัฐสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมัปปะมายังจรุปนิตัสสานะสันติตานาเอตังมะยังมรเนเปคามโนโลกามิสัง ปัทเหอหันติเปโขโยทากายเยนะสัญญโมวาจายะอุทาเตตัสสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะ มาโนปกาโรติปุญญังธัมโมอเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุข มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนทัทุคติงคจันติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอาหาติปินทติทุเขเอสัมเมโควิสุทธิยาสัพเพสังขารานิ ทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาหาติปินทติทุเขเอสัมเมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอาหาติปินทติทุเขเอสัมเมโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกชาโดอปันนกถานะเมเกทุติยังอหูตกิกาเอตาทัญญายะเมธาวีตังคะเหยะอปันนกังพาหุเวสรนังยันติปภาฟานิวานานิจะอารามลุขเจตยานิมนุสสา พยาตันทิตาเตเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรมุตตมังเนตังสรมคัมมะสัพพทุขาปมุจจติโยจะพุทธธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคโตจันตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยจะอขังทิกังทุกขูสะ ปะสัมมคามินางเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรมุตตมังเอตังสรมคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดพระเถระคาถาอติตังนะ วะคะเมยะอปิจังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่มาไม่ถึงยะถาติตัมหิรตังปดานันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งยังมาไม่ถึงก็ยังเป็นอันไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธัมมังตัตถะตัตถาวิปัสสติอสังหิราสังกุปังตังวิธานะนุพลุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่ค่อนแคลนในธรรมนั้นบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิดอัญเชวกิจจมตัมโปชัญญามรเนสุเวน สุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมัตตปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวพระเทกรโตติสันโตอติคเตผู้มุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นเราว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดปิณหาปัจจเวคณปาฐะชราธัมโมมหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมปิเยหิมนาเปหินาภโววินาภโวเราจะเว้นต่างๆคือจะต้องได้พลัดพรากจากของ รักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมัทยาโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกาลยานังวาปปะกังวาตาสาทายโทภวิสามิเราจะทำอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินหังปัญจเวคิตปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาวิญญาณคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัมเพปิปนิโนเอตาวตาจะอมิหิสัมภตังบุญญาสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภาสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัตถายะศีลังรักขันตุสัพพทาภวนาพิรตาโหนตุขันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันตยังมะรังอรหันตนันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทนคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิทะเลตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะพวันตุปุชิตาโสถิงกโรเตธาวิหารมัชเลเจราจมัชชานวกาจัพิกโวสารามิกาธนปติอุปสากาคามาตเทสานิคามาจะอัสลาสัมปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชยาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสัพเพทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทาราจะปุคลาสังโฆ โหตุสมโควะอันถายะจะหิตายะจะเหมรคตุสัทธัมโมสัมเพปิธรรมจริโนสุจิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยะปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถาปุญญสีธานิกตัสสะญาณัญญานิกเตนิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสันตานตาปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยถึงถาเมจา ยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวลิโนสันตาสินันติโรกสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัญจปัญเจกจตุโวกาลาสังสารันตาภวะภเวยังตังเยปฏินานังเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวะเตเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานาอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสตาโหนตุอเวลาสุขาชีวิโนเขมปาทานันจะปโตตุเตสสานิจตังสุขา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสังเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเถิดก็สัตว์เหล่าใดไม่ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์เหล่านั้นจึงแจ้ง ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวง จงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงอาหารอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิ สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยรักษาสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุสาธุสาธุ